าน
ที่มันน่าห่วงก็คือว่าเขาจะเอาอันเนี้ย มาไม่ซื้อสินค้าประมงไทยเพราะว่าทำร้ายคน ละเมิดสิทธิมนุษยชนในการผลิตสินค้าเหล่านี้ ประเทศชาติจะเสียหายเพราะว่า เขาไม่ซื้อ รายได้เข้าประเทศเราอยู่ตรงไหนอะ
ข้อเท็จจริงนี้กำลังสะท้อนถึงความด้อยมาตรฐานในการคุ้มครองสิทธิของรัฐไทยและมาตรฐานของหน่วยงานที่รับผิดชอบใช่หรือไม่ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สายสุรีจุติกุลผู้แทนไทยในคณะกรรมาธิการอาเซียนด้านการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิสตรีและสิทธิเด็กสะท้อนว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมองว่าเรื่องค้ามนุษย์ไม่ใช่หน้าที่
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย บางหน่วยยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองมีส่วน เราพยายามพูดมาหลายปีมากเลย เขาก็ยังบอกธุระไม่ใช่ เรือออกจากท่าเนี่ยกรมอะไรรับผิดชอบ กรมเจ้าท่า กรมเจ้าท่าร่วมมือไหมก็ต้องมาร่วมกับเราอ้าวเห็นไหมพูดถึงเรื่องค้ามนุษย์แต่กรมเจ้าท่าต้องเกี่ยว ตมเกี่ยวไหมกรมคนเข้าเมืองเกี่ยวไหม เกี่ยว มันก็คล้ายๆยังไม่ร่วมกันจริงจังอันนี้เป็นอุปสรรคค่อนข้างมาก
หลังจากรัฐบาลได้ประกาศให้การค้ามนุษย์เป็นวาระแห่งชาติตั้งแต่วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ประกาศยุทธศาสตร์หลักในการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์เรียกสั้นๆว่ายุทธศาสตร์ ห้า พี
คือ ห้า พี เนี่ยค่ะ คือเรามีนโยบายก็คือ policy ใช่ไหมคะ และอีก P ที่ สอง ที่เมื่อเรียนเมื่อสักครู่คือเรื่องป้องกันก็คือ prevention นะคะ แล้วก็เรื่อง prosecution ก็คือการบังคับใช้กฎหมาย และ P ที่ สี่ ก็คือ protection คือเรื่องการคุ้มครอง โดยกระทรวงเองเรามีเขาเรียกว่าสถาน บ้านพักเด็กและครอบครัวในทุกๆจังหวัดนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ประสานงานกับประเทศต้นทางนะคะ เพื่อจะได้ส่งกลับสืบค้นหาครอบครัวอะไรต่างๆ P สุดท้ายที่เรียกว่าความร่วมมือก็คือ partnership ซึ่งเราจะมีบันทึกความตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างในประเทศเพื่อนบ้านนะไม่ว่าจะเป็นกัมพูชานะคะพม่าลาวแล้วก็เวียดนาม เพื่อที่จะมีความร่วมมือร่วมกันนะคะ
แต่ยังมีข้อสงสัยในการปฏิบัติ
Policy ชัดแล้วแต่ชาวบ้าน ยังไม่เข้าใจ หมายความว่า ผู้ รักษากฎหมายก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง ว่า policy คืออะไร คนทำงานแรงงานก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ คนทำงานการศึกษา ที่จะช่วยป้องกันก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง คือไม่รู้อ่ะมีอ่ะแต่ไม่รู้ prevention ก็ยังมีปัญหาเพราะว่าเรา prevent ได้ในประเทศเรา ค่อนข้างเยอะ นะโสเภณีเด็กนี่ลดลงเยอะเลย แต่เราไปป้องกันในประเทศเขาไม่ได้ ต้นทางการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดีเพราะนี่หน้าที่ตำรวจโดยตรง
หากถามถึงการบังคับใช้กฎหมายเพื่อปราบปรามการค้ามนุษย์ คำตอบอาจอยู่ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
การทำงานทุกทุกเคสเนี่ย มันมีความมีปัญหาแตกต่างกันไป ไม่ว่าการบังคับใช้กฎหมายที่ต้องเป็นเครื่องมือในการที่จะมาสอบสวนก็ดี เราอาจจะใช้บังคับใช้กับนายหน้าคนหรือกระบวนการในประเทศไทยได้ แต่ถามว่าประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นนายหน้า เหล่านั้นเขาตกเป็นผู้ต้องหา แต่เขาไม่ได้รับ อัตราโทษเท่าเทียมกันอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปัญหางบประมาณด้วย
การค้ามนุษย์คือภาพสะท้อนรูปธรรมการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ชัดเจน เพราะสิทธิในชีวิตและร่างกายของเหยื่อถูกกระทำละเมิดเสรีภาพถูกจำกัด ความเสมอภาคถูกลดทอนจากการใช้แรงงานเยี่ยงทาส หรือแม้แต่ความเป็นมนุษย์ก็ถูกมองแค่เป็นสินค้าที่นำมาซื้อขายได้ ทำอย่างไรที่ความเป็นมนุษย์ตามปฏิญญาว่าด้วยสิทธิมนุษยชนสากลจะถูกปกป้องคุ้มครองทุกชีวิตอย่างทั่วถึง รัฐบาลไทยทำหน้าที่และปฏิบัติตามพันธกรณีที่ลงนามกับองค์การสหประชาชาติอย่างเต็มที่ดีแล้วหรือไม่ ตามความรับผิดชอบในฐานะรัฐภาคี รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สายสุรีมองว่าต้องตัดขบวนการนายหน้าเถื่อนและส่วยจากเจ้าหน้าที่รัฐออกจากวงจรการจัดหางานให้ได้
ลูกเรือที่เป็นชาวต่างด้าว ให้เป็นแรงงานที่ถูกต้องหมดเลยแล้วก็เซ็นคอนแทรค กับผู้ประกอบการ
งานด้านปราบปรามต้องเข้มแข็งและมีการบริหารจัดการที่ดีกว่าที่ผ่านมา
เขาบอกว่า ไม่มีกำลังคนพอ ถ้าเรามีทรัพยากรจำกัด เราก็ต้องกำหนด ลำดับความสำคัญใครเป็นกลุ่มเสี่ยงเราก็ต้องเจาะไปตรงกลุ่มนั้นนะ จะเกาะเจาะไปที่กลุ่มเด็ก จะเจาะไปที่สถานประกอบการที่มีการว่าจ้างแรงงานต่างด้าวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้การบังคับใช้กฎหมายทำได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยดีขึ้น แม้จะมีข้อจำกัดทางด้านทรัพยากร
เรื่องทัศนคตินี่เป็นสิ่งสำคัญนะต้องมองคนให้ให้เป็นคนก่อนนะครับไม่ว่า มีบัตรของชาติไหนต้องเป็นเรื่องที่ที่ก้าวพ้นแล้วก็มองว่านี่คือคือความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันนะครับในส่วนของประชาชนเองก็ดีเนี่ยต้องยอมรับไม่ได้ต่อสิ่งที่พบเห็นนะเวลาไปเจอเด็กขอทานต้องทนไม่ได้ต้องรู้สึกว่าเขาต้องมีส่วนร่วมต้องรู้สึกว่านี่อาจจะเป็นเด็กที่หายออกจากบ้านเป็นเด็กที่ถูกลักพาตัวมาเป็นเด็กที่ถูกค้ามนุษย์แล้วก็เป็นส่วนร่วมเลยในการที่จะแจ้งเบาะแสรายงานเหตุถ่ายภาพไว้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่เป็นสิ่งที่ที่ประชาชนทุกคนทำได้ให้รู้สึกว่านี่เป็นเป็นภารกิจร่วมกันของทุกคน
เด็กขอทาน หญิงขายบริการ และการบังคับใช้แรงงาน คือเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์ที่อยู่ใกล้เรามากที่สุด การนิ่งเฉยต่อภาพเหล่านี้ อาจไม่ต่างอะไรกับการยอมรับให้ขบวนการค้ามนุษย์ดำรงอยู่ ปัญหาการค้ามนุษย์มีความรุนแรงซับซ้อนเป็นอาชญากรรมข้ามชาติที่ทำกันเป็นขบวนการ มักเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลทั้งวิธีการหลอกลวงก็มีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา เชื่อได้ว่าไม่มีใครต้องการให้ตัวเองรวมทั้งญาติสนิทมิตรสหายต้องตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ ขณะเดียวกันก็ต้องไม่เป็นผู้สนับสนุนการค้ามนุษย์เพราะเพียงประโยชน์ส่วนตน แต่ต้องตระหนักถึงภัยร้ายการค้ามนุษย์และต้องมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังเพื่อขจัดขบวนการค้ามนุษย์ให้หมดไป